สงสัยว่าเจ้าอาจจะทางตันละ เจ้าไม่มีทางหนีแล้ว ข้าจะจับเจ้าเข้าคุกด้วยพลังพิเศษของข้า ทำไมอ่ะ ข้าไม่ยอมเข้าคุกหรอก เอาไปกิน นี่ เออนั่นมันอะไรอ่ะเดี๋ยวดูนะเชื่อ เออเออเออ ได้เวลาที่เจ้าจะต้องตายแล้วล่ะ เจ้าซูเปอร์แมน ฮ่าฮ่า ชิวฮ่าฮ่าเป็นไง แค่มาแล้วชิว เป็นไง แต่สงสัยว่าเจ้าอาจจะประเมินข้าผิดไปจนได้นะ ข้าประเมินไม่ผิดหรอก เดี๋ยวดู เอออะไรกันเนี่ย ได้เวลาที่เจ้าจะต้องตายแล้ว ลำแสงบีมเชื่อ สงสัยว่าประเมินข้าผิดไป ข้าไม่ยอมตายง่ายแล้วเว้ย วิชาวะ อาจจะจะมาได้ไงเนี่ย ได้เวลาที่เจ้างานก็ออกแล้วล่ะ เอาไปกิน ไรเดอร์คิก เออ ข้าแข็งแกร่งที่สุดแล้วตัดตะดา ตัดตะดา ตัดตะดา